อืมกรองเครื่องฟอร์ดอ่ะมันมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะ ปุ่ม
ปุ่มตอนนี้แสดงว่าปุ่มนี้จะต้องเข้าล็อกมัน
ใส่ ล็อกมันอยู่ฝั่งนี้นะต้องมีล็อกอยู่ปุ่ม
เออ
โอ้ยใส่ผิดว่ะหลายคนแล้วเอ้า
ใส่ผิดด้าน
เนี่ยแข็งเลยตรงนี้
อืม
เอ
ดูเห็นไหม
อ ต้องอยู่งี้นะ ใช่หรอพี่
อืมเห็นอยู่
อย่าให้เห็นหน้าช่างนะ จะมีเยอะ
โอ้ย
เออว่ะ โอ้ยเป็นมาตั้งนานไม่เคยเห็นเลย
ใจผิดด้านมันก็ไปหนีบเอวมัน
ไม่ไม่ไม่มีผล
ใช่ไหม
ไม่มันเข้าอยู่
เออต้องจนเกลี้ยเวียกัน
เลยแต่ทำไมมันทำมางี้วะ เออแปลกว่ะ เข้าเลย อืม เข้าติดอะไรวะ อืมเอาละ ใส่กรองอากาศตัวเดียวยากขนาดนี้นะ
ดูฝามันหนุนนั่นแหละทำ
เออ สี่ตัวสามแก๊ก
อืมไม่ก็ยากหรอก
อืม เข้า
มันคว่ำหรือมันหงาย
ไม่ธรรมดามันเข้าแล้วเข้าแล้วมันเป็นที่ช่าง
อืม
ของก็ทำมาดีแล้วช่างใส่ไม่เป็น
อืม
เอาละ น่าจะไม่รู้แล้วก็ทำล็อกมาไม่รู้นะนี่เขามาร์กไว้อยู่ โอเค ตัดเครื่องไว้
จะต้องมีฝาเครื่องให้น้ำมันเกียร์อย่างนี้
ไม่ไม่ไปยุ่งอะไรเกียร์ ตัดไป
ครับ
ไม่ได้เข้าเกียร์ลองเลย เออ เอาคอยเติมมันเกียร์ก็ได้คอยตัดเอาช่างมันคอยเติมมันเกียร์ก็ได้